ตายไปซะท่านเล่าปีมันหมดยุคของท่านแล้วท่านได้เวลาตายตามขงเบ้งไปแล้วข้าขอโทษที่ข้าทำท่านแบบนี้ข้าไม่ได้ตั้งใจข้าไม่ได้ตั้งใจนี่ปราบไปก่อนละกัน มาครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม UNDERSCORE ในเกม Dynasty Warriors 6 นะครับผมที่จะมาเล่น Sima Yi ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับศึกที่แล้วเป็นศึกที่ฮั่นจงนะครับศึกนี้เป็นศึกอะไรไปดูกัน
The long war took a toll on the people and drained the country.
สงครามที่ยาวนานได้ฆ่าชีวิต ผู้คนและทำให้ชาติล่มสลาย
Wu had built up a powerful base in the land of Jiangdong,
ง่อก๊กได้สร้างทัพที่แข็งแกร่ง ในแดนกังตัง แต่หลัง จากการสู้อย่างดุเดือด
but after a fierce battle against the superior numbers and better arms of Wei,
กับกองทัพที่ เหนือกว่าของวุย ก๊ก พวกเขาก็ได้หายไปจากแผนที่
they vanished from the maps. The only enemy remaining was Shu,
ศัตรูเพียงหนึ่ง เดียวที่เหลืออยู่คือจกก๊ก นำโดยเล่าปี
led by Liu Bei.
ค่ายได้พัง
Breaking camp with the strongest part of his forces,
ลงด้วยกองทัพที่แข็งแกร่งของเขา
Cao Cao intercepted Liu Bei's army,
โจโฉได้สกัดกั้น ทัพเล่าปีซึ่งได้ลุกล้ำเข้ามาในฝั่งฮั่นจง
which had been making repetitive advances from the Hanzhong side.
แม่ทัพทั้งสองฝั่งจะต่อสู้กันณที่ราบ
The two generals would now fight it out on the plains of Wuzhang.
อู่จ้าง
The time has come.
ถึง เวลาแล้วล่ะฮะนาย ท่าน
There are things that have to be decided between you and Zhuge Liang.
จะต้องตัดสินระหว่าง ท่านกับขงเบ้งแล้วล่ะ ข้าไม่สนใจ
I haven't any interest in the likes of Zhuge Liang.
อะไรในขงเบ้งหรอกนะ
Zhuge Liang,
ขงเบ้งเจ้าไม่มีวิสัย ทัศน์ใดๆ
you don't possess any vision.
ข้ามองเห็นได้ไกลเกิน กว่าขอบเขตของ
I can see far beyond the bounds of strategies.
กลยุทธ์แล้วล่ะ
Could you ever feel what I feel?
เจ้าเคยรู้สึกเช่นนี้ไหม
The aching need to create a bright and glorious future of your own design?
เจ้า จำเป็นต้องสร้าง อนาคตที่ดีและ รุ่งเรืองของเราเอง
Master Sima Yi!
ท่านซูมายี่
I suppose there's no sense in raging at an opponent who has no passion of his own.
ข้าคิดว่า ไม่มีเหตุที่จะ เคืองคู่ต่อสู้ที่ไม่รักตัวเองหรอกนะ ลุยเลย
Let's go.
จกก๊กกำลังพบชะตากรรมของมันวันนี้
Shu is going to meet its fate today.
มาตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเลือกอาวุธกันแล้วนะครับดูกันว่าชิ้นไหนที่เราควรใช้ดีกว่ามี76ก็คืออันที่ part ที่แล้วอุ้ย80เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมีอันที่ใช่กว่านี้นะ80ใช่สุดแล้วนะครับมาก็เป็นตัวเดิมนะอ่าน target ก่อนดีกว่า target ก็จะมีการปราบไอ้กวนเป่งแล้วก็ภรรยาของขงเบ้งนะภายใน10นาที แล้วก็ต้องรักษาฐาน4ฐานที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะภายใน15นาทีนะต้องห้ามเสียนะต้องรักษา15นาทีเป็นอย่างต่ำนะ แล้วก็ต้องปราบพวกแม่ทัพนะครับก็คือแบบไม่ใช่ดิเอาใหม่นะก็คือแม่ทัพในทีมเราอ่ะต้องรอดแบบว่าให้ไม่ต่ำกว่า7คนนะ ถึงจะแบบว่าจนกว่าจะชนะนั่นเองเป็นไงไปดูกัน มาตอนนี้อยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับอยู่ในศึกที่ราบอู่จ้างนะครับก็เป็นศึกที่ ขงเบ้งได้เสียชีวิตลงจากศึกนี้นะเพราะว่าด้วยการที่ว่าทำงานอย่างหนักนะแล้วก็เลยทำให้แบบว่า อาจจะมีอาการป่วยอยู่แล้วนะก็เลยทำให้เขาได้เสียชีวิตลงในศึกนี้นะ แรงจังแรงจัง โอ้โหแต่ละคนนี่แรงๆทั้งนั้นเลยนะ จะว่าไม่ได้แต่ละคนแรงมากเลย แรง เบอร์เกินเบอร์ไป
The mind shall hunger.
มากแรงเกินเบอร์ไปมากนี่ปราบไป1คนให้มันได้อย่างงี้ ต่อไปเราก็ต้องไปตรงด้านขวาสุดก่อนนะเพราะว่าเราจะได้ปราบจะได้ไม่เสียฐานนะ เข้ามาแล้วพวกกระจอกกระจ้อยมาแล้วอยู่ไหนเอ่ย เจ้ามีนามว่าอะไรกันมีนามว่าอะไรกันต้านก่อนต้านก่อนเกินต้านนี่ต้านได้อาวุธเราต้อง80เลยนะก็ค่อนข้างแรงมาก เราก็มีคัตซีนะก็เดี๋ยวดูกันไปก่อนนะครับผม ยิงออกไปเลยเพื่อความรุ่งโรจน์ของจกก๊กและแผนการของท่านผู้นำให้ลูกศรแทงมันและคนที่ตามมัน โถ่เอ้ยแยกกำลังพลออกจากกันเราจะจัดการมันจากทั้งสองฝ่าย บ้าแล้วไงเหมือนพวกมันจะอ่านแผนการของเราออก มาขอปราบพวกกระจอกไปก่อนละกันพวกแม่ทัพกระจอก แม่ทัพกระจอกทั้งหลายมางี้แม่ทัพกระจอก โอ้โหหลบก่อนหลบก่อนไม่งั้นไม่ไหวต้องหลบก่อนนะ ต้องหลบก่อนไม่งั้นไม่ไหวเอาได้ต้องหลบก่อนนี่โอ้โห ต้องหลบเอาซะก่อนต้องหลบซะก่อนนี่หลบก่อนหลบก่อนโอ้โห อยู่ไหนม้าเอ้ยม้าอยู่ไหนอะ ม้า
The mind shall vanquish the sword.
ครับผมม้าอยู่ไหน โอ้ตามหาม้าด่วนเลย ขึ้นม้าก่อนไม่งั้นไม่ไหวขึ้นม้าก่อน นี่ไปปราบเหล่าร้ายนะ ตอนนี้เราต้องไปช่วยแฮหัวเอียนนะครับไม่ใช่ดิแฮหัวป่านะเขาเป็นบุตรชายของแฮหัวเอียนนะครับผม ก็เป็นบุตรชายคนสำคัญหัวแก้วหัวแหวนเลยทีเดียวมาเอ้ยอองเป่งใจเย็นใจเย็นอองเป่งใจเย็นนะ ใจเย็นเสียก่อนท่านใจเย็นเสียก่อนอย่าเพิ่งทำร้ายกันอย่าเพิ่งทำร้ายกันใจเย็นๆเสีย กับคำเสียอย่าเอ่ยมันออกมากับคำเสียกับคำเสียนี่กับคำเสียปราบไปอีกนึง มาแล้วก็ช่วยแบบในท่านโจเพียงต่อเนื่องเลยนะ ยิจิงั้นเหรอยิจิยิจิชื่ออย่างคนญี่ปุ่นแต่เป็นคนจีน ชื่ออย่างคนญี่ปุ่นชื่อใกล้เคียงกันนะเนี่ยใกล้เคียงกันนะเนี่ยนี่ตั้ง 81 จะไม่แรงได้ไงตั้ง 81 จะไม่แรงได้ไงจะไม่แรงได้ไงแบบนี้ โอ้ตอนนี้เราก็ต้องไปช่วยเพื่อนเรื่อยๆนะเพราะเพื่อนก็ใกล้จะตายเหมือนกันก็สถานการณ์ก็ดูไม่สู้ดีเท่าไหร่นะมาเราต้องช่วยก่อนนี่เขาขอบคุณแล้วอู้เลือดกับเพื่อนกับตายแย่แย่แย่แบบเนี้ยแย่เลยแย่เลย โอ้โหตั้งไฟอีกละใช้ไฟอีกละแย่เลยอย่าใช้ไฟแบบนี้ไม่ชอบไม่ชอบอย่าใช้ไฟเลยไม่ชอบนี่ยึดฐานก่อนนะโอ้เกิดอาการสับสนขึ้นมาจนได้นะพี่ชายของเราชูลิงเหรอเขาอ่านชูลิงเหรอมา เดี๋ยวนี่การกัปตันนะเราต้องรีบเอาด่วนเลยเราก็จะแบบว่ายึดฐานได้เร็วๆนะนี่เอาไว้ดีกว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะ
Put this base to use in realizing my strategies.
ขึ้นมา ด่วนขึ้นมา ด่วนนี่ แล้วก็ไปปราบลูกน้องที่อยู่ข้างนอกนะผมเกือบลืมเข้าไปเลยนะพอดีรีบมาช่วยเพื่อนเยอะไปหน่อยนึง หยันหยานหยันหยาน หยันหยานนี่หยันหยานนี่นี่นี่โอ้โหธนูก็แรงเอาเรื่องอยู่นะผมว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะ แรงจัดอยู่แรงจัดอยู่ผมว่าแรงจัดอยู่ นี่หยันหยานหยันหยานหยันหยานนี่ปราบเข้าให้หยันหยานตอนนี้ผมก็ขอปราบเท่าที่ปราบได้แล้วกันชาโมกหรือว่าสโมโขสโมโขมาชโมกชโมกชโมกสโมโขของเราตายไปซะ นี่บังอาจมายิงกำเหลงได้ไม่ชอบคนนี้เลย บังอาจมาเป็นส่วนหนึ่งในการปราบกำเหลงของเรา เราต้องไปปราบศัตรูกันต่อไปนะอยู่ใกล้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลของเราเท่าไหร่นะเราต้องรีบไปปราบให้โดยด่วนโดยเร็วเลยแบบว่าเราจะได้สบายมากขึ้นนะเพื่อนจะได้ไม่ต้องแบบตายด้วยทำตาม target นะ โอ้โหคนนี้แหละยิ่งยากเลยคนนี้แหละยิ่งยากเลยคนนี้ยิ่งยากเลยผมไม่ชอบไอ้เครื่องนั่นน่ะที่มันเป็นเขาเรียกเครื่องอะไรเป็นเครื่องแบบเหมือนเป็นตัวเสือน่ะ ไม่ใช่ตัวเสือดิเป็นเสือเป็นหมาก็อธิบายไม่ถูกนะ อ้าฮ่าอย่าทำกัน อ้าวลุกขึ้นมา อื้อพ่นไฟมาแบบนี้สยองขวัญสยองขวัญเอาเรื่องอยู่ทำแบบเนี้ย มันสยองขวัญนะจะบอกให้ มันน่ากลัวนะเฟย น่ากลัวนะเฟยนี่มันน่ากลัวนะเฟย โอ้โหจะฟันอย่างเดียวเลย ต้านก็ นี่ต้านได้ด้วยไม่ตายตายตายไม่ตายสักทีด้วย ไม่ตายอีกไม่ตายอีกโอ้นี่ก็แย่เลย มาเราปราบแล้วนะเครื่องก็คงจะหยุดทำงานนะ หรือว่าไม่ก็ไม่แน่ใจนะไม่มั่นใจเอาซะเลย นี่นี่นี่ตั้ง81จะไม่แรงได้ไง81จะไม่แรงได้ไงโอ้โหเพื่อนก็จะตายอีกละต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึง ขอช่วยไปทีละกันคนตั้งเยอะคนตั้งเยอะดันมาเรียกร้องไม่ชอบเลยคนเยอะดันมาเรียกร้องคืออะไรกัน ต่อไปก็ปราบขงเบ้งเลยละกันศัตรูคู่อาฆาตต้องขอปราบก่อนนี่คู่อาฆาตคู่อาฆาตคู่อาฆาตนี่ต้องขอปราบไปทีไปขงเบ้ง
Yes, Lord Liu Bei may be naive,
ไปซะขงเบ้ง ไอ้ขงเบ้ง
but I would prefer his will to that of your desire.
ไอ้ขง เบ้ง จุกัดเลี้ยง
If you would prefer not to see my face, then allow me to close your eyes permanently.
มังกร หลับเหรอ ต้านก่อนโอ้ โห กดทีก็เมื่อยมือแก่ละ กดนิดๆหน่อยๆเป็นอันเมื่อยแล้วผมเนี่ย ไม่ไหวเลย
Now is the time. Have the reserve troops attack the enemy now.
นี่ นี่ นี่นี่ตายตายตาย ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
Fate can sometimes be cruel,
เราขอไปปราบพวก กากก่อนนะเพราะว่าเอ้
can it not?
ยไม่ปราบดีกว่า
The mind shall vanquish the sword.
เพราะว่าเราปราบเราปีแป๊บเดียวเราก็เสร็จแล้วนะ เพราะเราเลือดหนาโอ้โห แรง แรงซะด้วยพวกนี้แรงซะด้วยน่ากลัวจริง โอ้แล้วเขาน่ากลัวจริงด้วยไงประเด็น แล้วเขาน่ากลัวจริงไง จะน่ากลัวไปไหนครับท่านจะน่ากลัวไปไหนครับท่านนี่งัดขึ้นงัดพระสุธา เอ้ย เอ้ยเหมือนจะกระโดดขึ้น นี่ธาตุน้ำแข็งปกคลุมหัวใจอยู่ต้านก่อน ต้านก่อนโอ้โหกดนี่ก็เมื่อยมือ ต้านด่วนนี่ คนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมอยากให้อยู่ด้วยกันยาวๆนะโอ้โหหลบก่อนหลบก่อน จะขายของก็ไม่ได้โปรโมทก็ไม่ทันฝั่งมันก็ตีแรงเหลือเกิน แย่เลยตีแรงตรงนี้ไม่ชอบใจเท่าไหร่ไม่ชอบใจเท่าไหร่ไม่ชอบใจเท่าไหร่นี่งัดงัด เน้นงัดอย่างเดียวงัดถังงัดเมื่อจังหวะเนี้ย ไปท่านเล่าปีท่านเล่าปีศึกที่แล้วเราก็เจอกันโอ้โหนี่ก็จะแทงสวนอย่างเดียวเลย ไม่ชอบเลยคนแทงสวนเนี่ยไม่ใช่หวยนะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่การพนันนะเว้ยมาแทงสวนกันอะ มา นี่ตายไปซะท่านเล่าปีมันหมดยุคของท่านแล้วท่านได้เวลาตายตามขงเบ้งไปแล้วข้าขอโทษที่ข้าทำท่านแบบนี้ข้าไม่ได้ตั้งใจข้าไม่ได้ตั้งใจนี่ปราบไปก่อนละกัน ปราบไปก่อนละกัน นี่ตายสักที คลิปนี้ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบใจนะกับคลิปของเรานะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะ ก็กดแชร์ยิ่งดีนะครับผมก็ขอฝากมาที่นี้ด้วยนะครับศึกนี้ก็จบไปอย่างรวดเร็วแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบใจแล้วก็สนุกเพลิดเพลินไปด้วยกันนะ ก็คลิปหน้าก็คงจะเป็น Samurai Warrior มันอย่างเคยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม ยินดีแก่วุยก๊กยินดีแก่วุยก๊ก การต่อสู้ได้จบลงความวุ่นวายได้สงบลงแล้ว นายท่าน ข้าขอแสดงความยินดีด้วยขอรับ เราชนะศัตรูที่ยืนบนเส้นทางสูงสุดแห่งชัยชนะของเราแล้ว
Yes.
ใช่ขอรับท่านอย่างไรก็ดีความ
However,
วุ่นวายก็ยังคงอยู่
some chaos still lingers.
ต้องใช้เวลาสักหน่อยในการคลายตัว มีบางพวกไม่พร้อมทำตามที่ข้าจะพาพวกเขานำทางเลย
Lead them. Sima Yi,
Sima Yi
you'll be responsible for the West,
เจ้าจะต้องรับผิดชอบทางทิศตะวันตกและยังปกป้อง
and you are also to protect Hanzhong.
ฮั่นจงต่อไป
As my lord commands.
ได้เลยขอรับนายท่าน